สวัสดีครับ พบกับรายการสกลนคร ดี แอล พี ดับเบิลยู ข่าวประจำสัปดาห์ พบกับผมนายรมศักดิ์วังศรีเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางอุดมรัตน์ผู้ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องพระธาตุเชิงชุมชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร โดยมีนางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในการประชุม วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางอุดมรัตน์ผู้ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษพร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีสรงน้ำพระพุทธรูป และรดน้ำขอพรจากนางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร และท่านอดิศักดิ์เทพอาจ เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการสืบสาน รักษา และอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ณ บริเวณสนามหน้าสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้พนักงานตรวจแรงงาน รับคำร้องกรณี นายสาเนศ ศรีเพียชัย กับพวกรวม สี่สิบห้า คน ไม่ได้รับค่าจ้างและค่าล่วงเวลา จากนางกนกพร เถื่อนพาชิน และนายปฏิพล ทังสุนันท์ ในการทำงานก่อสร้างสร้างอาคาร วี วี ไอ พี หนึ่ง บ้านนาคำ ตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมจำนวนเงินทั้งสิ้น สามแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท พนักงานตรวจแรงงานรับคำร้อง และชี้แจงสิทธิตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ให้ลูกจ้างรับทราบและเข้าใจแล้ว และจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมตรวจคณะทำงานชุดที่ สี่ การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกับหน่วยงานกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสกลนคร เขตอำเภอวานรนิวาส จำนวน สี่ จุด ดังนี้ หนึ่ง จุดตรวจบ้านเชียงเพ็ง ตำบลหนองสโหน สอง จุดตรวจสามแยกบ้านขามหนองแวง ตำบลขัวก่าย สาม จุดตรวจสามแยกหนองแวง ตำบลหนองแวง สี่ จุดตรวจสี่แยกบ้านกุดเรือคำ ตำบลกุดเรือคำ จากการตรวจเยี่ยมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรในงานประเพณีสงกรานต์จังหวัดสกลนคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่ออนุรักษ์ไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาวไทยให้คงไว้ โดยมีนางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธี ณ บริเวณวัดพระธาตุเชิงชุม วรวิหาร ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวภัทรมนสมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสุภารัตน์สำริดริน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมกิจกรรมตามรอยธรรม พระอริยสงฆ์ ส่งน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองสกลนคร เสริมสิริมงคล ณ วัดพระธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร โดยมีนางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธี สร้างการรับรู้ประจำสัปดาห์ จำนวน ห้า เรื่อง มีผู้รับรู้ทั้งหมดจำนวน เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสอง คน ทางไลน์ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ทางเฟซ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ คน ทางเว็บไซต์ เจ็ดร้อยสามสิบห้า คน ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร สามารถติดตามข่าวสารย้อนหลังได้ที่ คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผลประชาชนพึงพอใจละเบอ สวัสดีครับ